มาพบกับต้นโครงเครงดอกสีขาวพร้อมสรรพคุณ และมาดูว่าต้นโครงเครงมีกี่ชนิดกันแน่ เดี๋ยวเป็นยังไง พบกันครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้ผ่านไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้ทำการลบคลิปออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ แล้วมาดูต้นโครงเครงสวัสดีครับทุกท่านครับ นะ อย่างที่บอกครับ เกิดความผิดพลาดขึ้นนิดหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าพี่น้องได้ดูคลิปที่ผมทำลงไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับนะที่เป็นคลิปของต้นมังเรต้นเบรนะครับนะ ซึ่งในคลิปนั้นนะผมได้เอ่ยชื่อที่ผมบอกว่าเป็นชื่อทางการนะปิดไปนะครับแล้วก็ต้องขออภัยพี่น้องจริงๆนะครับนะ <laughs> เนื่องจากมันสับสนอยู่นะครับ แต่รายละเอียดอย่างอื่นนะถูกต้องหมดนะครับนะ มันมีอยู่แต่ชื่อนี่แหละที่ผมเอ่ยปิดไปนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูจุดที่ผมได้กล่าวปิดไปนะในในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมได้เอ่ยไปเป็นชื่อของอะไร ไปฟังกันครับแต่เราพูดถึงต้นโตงเตงโตงเตงนะถ้าเป็นภาษาราชการจุดนี้นำมาให้พี่น้องดูแต่จริงๆแล้วนะผมเอ่ยชื่อปิดนะครับตลอดทั้งคลิปเลยครับ คือผมอ่ะเอ่ยเอาชื่อของต้นโตงเตงนะครับนะ จริงๆแล้วนะครับไอ้เจ้าเบรของภาษาทางใต้เนี่ยครับนะ หรือว่าต้นมังเรเนี่ยครับนะ มันจะมีชื่อว่าต้นโกลงเกลงแล้วต้นโตงเตงล่ะมันมาจากไหนนะครับ คือจริงๆแล้วต้นโตงเตงเนี่ยก็เป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพวกวัชพืชนะครับ เมื่อก่อนแต่บ้านผมนี่เยอะนะครับ ก็คือนะถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะทางใต้ก็จะเรียกว่าต้นปุงปิงเอ้ยไอ้เจ้าต้นปุงปิงนะครับ นั่นคือต้นโตงเตงนะครับนะในภาษาที่ใช้เรียกกันในทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาทางใต้แต่บ้านผมเนี่ยก็จะเรียกว่าต้นปุงปิงนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยเอ่ยชื่อปิดไปนะครับต้องขอไปพี่น้องทุกท่านนะครับแต่อย่างว่าแหละครับนะเมื่อมีความผิดพลาดแล้วมันก็ต้องแก้ไขนะครับ ผมเลยลบคลิปนะลบคลิปออกก่อนเลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวมาทำใหม่นะครับอาจจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปนิดหน่อยด้วย ต้องขออภัยนะครับพี่น้องที่ดูคลิป ต้นโครงเครงเนี่ยนะหรือต้นเบลเนี่ยไปแล้วในในครั้งก่อนนะต้องขอไปจริงๆนะครับ เรามาจัดลำดับกันใหม่นะครับจากต้นโครงเครงหรือเบรหรือมังเร มีอยู่สี่ชนิดนะครับ เรามา เริ่มต้นกันที่ ลำดับ ที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ ลำดับที่สี่ครับถ้าแถวบ้านผมเนี่ยจะเรียกว่าต้น เบรขนนะครับนะ ต้นเบรขนเนื่องจากว่าเขาเนี่ย มีขนนะฮะ ออก ขึ้นมาเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นขนขึ้นตามลำต้นตามใบอะไรอย่างเนี้ยครับนะ แล้วเขาก็มีดอกสีขาวเหมือนกันนะครับแต่เป็นช่อดอกเล็กๆนะครับ เมล็ด ที่ไม่ได้มีเปลือกนอกหุ้มไว้นะครับนะ ก็เลยอาจจะมีความแตกต่างจาก ต้นโครงเครงทั่วไปนะครับ มีผลสีดำนะเมล็ดสีดำเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้กินได้ไหมนะนะ ถ้าใครมีข้อมูลนะกับต้น โครงเครงนะกลัวจะปิดอีกโอ้ย ต้นโครงเครงชนิดนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ คือก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะครับในแหล่งที่เป็น สวนยางริมควนริมเขาอย่างนี้ครับนะก็ถือว่ายังมีอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่า เจ้าต้นโครงเครงชนิดนี้ครับ จะมีอยู่ในทั่วทุกภาคหรือไม่นะครับและนี่ก็คือต้นโครงเครง ลำดับที่สี่ นะครับ ทีนี้เรามาสู่ต้นโครงเครง ลำดับ ที่สามกันนะครับ ต้นโครงเครงลำดับที่สามเนี่ยครับ ก็คือต้นโครงเครงดอกสีม่วงนี่แหละครับนะ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งจะมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะในทั่วทุกภาคเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งดอกสีม่วงเนี่ยครับนะ ก็จะมีผล นะมีเมล็ดนะที่มีเปลือกอุ้มอยู่ด้านในนะพอพอสุกก็จะปลิออกนะก็จะเผยให้เห็น เนื้อในนะที่มีสีออกดำๆนะถ้าเรามองอย่างผิวเผินนะ แต่พอเรา กินได้นะครับกินแล้วมีรสหวานนะครับนะหลายคนก็คงจะรู้แหละครับนะ ปากนี่ดำปีเลย <laughs> ออกม่วงๆดำๆม่วงๆนะครับนะ ก็กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปครับนะถ้าจากที่ ได้ ศึกษามานะก็มีอยู่ทั่วทุกภาคเลยทีเดียวนะครับเราจะมาสู่ลำดับ ที่สองนะครับ ซึ่งต้นโครงเครงในลำดับที่สองเนี่ยเป็นต้น ที่ปะปนกันอยู่กับ เจ้าต้นดอกสีม่วงเนี่ยแหละครับนะ ซึ่งถ้ามองอย่างผิวเผินนะ ก็อาจจะคิดว่าเป็นชนิดเดียวกันนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อันดับแรกเลยครับความแตกต่างให้ดูตรงใบนะครับ ใบของเจ้าโครงเครงชนิดนี้ครับนะ จะมีความ เรียวแหลมนะปลายจะแหลมนะ ไม่กลมมนนะหรือมนมนเหมือนดอกสีม่วงที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะออกดอกด้วยนะครับ ในขณะที่ต้นโครงเครงสีม่วงเนี่ยเขาจะออกดอกนะอยู่ตลอด แต่เจ้าต้นชนิดเนี้ย นะครับ ดอกไม่ค่อยออกนะครับและจุดสังเกตถัดมาก็คือ บริเวณปลายยอดนะครับปลายยอดก็จะมี มีก็จะมีขนนะครับซึ่งสังเกตได้เลยนะครับชัดเจนนะครับ แล้ว ไม่รู้ว่าดอกสีอะไรนะสีสีม่วงซึ่งจริงๆแล้วมันมันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะถ้าเรามองอย่างผิวเผินนะ ดอกของเจ้าต้นโครงเครงเนี่ย สีม่วงเหมือนกันแต่มันจะมีสีม่วงอ่อน และสีม่วงเข้มนะครับ เอาละครับนะทีนี้ ก็มาเข้าสู่ต้นโครงเครงนะครับ ลำดับที่หนึ่งกันถือว่าเป็นพระเอกในคลิปนี้นะครับ ที่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกผมในคลิปก่อนนู้นนะครับนะคลิปยาสามัญประจำบ้านนน บอกว่า ไม่มีสีขาวนะฮะ มีนะครับนี่ไงครับ แล้วก็เป็นโครงเครงที่หายากนะครับ แต่มีพี่น้องท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า หาเจอในในในป่านะในสวนหรือยังไงเนี่ยครับนะ ถ้าเจออย่างนี้ก็เก็บไว้ดีๆเลยครับนะเพราะมันหายากจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูครับรูปพรรณสันฐาน เจ้าต้นโครงเครงดอกสีขาวเนี่ยครับนะ ใบเขาจะอยู่เล็กๆนะใบไม่ใบไม่โตนะครับ แล้วปลายยอดเนี่ย จะออกไปทางสีเขียวอ่อนนะแต่เราสังเกตดูดีนะครับแล้วเมล็ดเนี่ย นะเวลาสุกเนี่ยก็จะปลิออกมาเหมือนกับ เจ้าต้นสีม่วงนั่นแหละ แต่ สีของเขาอ่ะจะออกไปทางสีส้มนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยหวานนะครับ จะมีรสชาติแบบ ฝาดฝาดนิดนึงนะครับนะไม่หวานเหมือนสีดอกสีม่วงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ดอกเนี่ยสีขาวโตเลยนะครับ ทีนี้ครับ เรามาดูสรรพคุณนะที่ผมบอกว่ามีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ สรรพคุณแน่นอนครับ นะคือหนึ่งเลยนะช่วยในเรื่องของ ผู้หญิงหลังคลอดนะครับ ส่วนมากแล้วจะมีอาการวิงเวียนนะครับที่ภาษาใต้บอกว่าเลือดขึ้นนะ ถ้าเราออกทางสำเนียงใต้สักหน่อยก็บอกว่าเลือดขึ้นเลือดขึ้นนะครับนะ และ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของอาการเหล่านี้ได้นะครับคือบรรเทาอาการได้นะครับ ในสัดส่วนที่จะนำไปใช้ต้มเพื่อบรรเทาอาการวิงเวียนของคนที่เลือดขึ้นนะหลังคลอดบุตรนะครับ ก็คือใช้ตังห้านะครับใช้ตังห้าก็คือมีรากมีกิ่งมีไอ้ติดใบติดกิ่งติดดอก นะครับ เอาไปสัก ยุ่มมือหนึ่งนะสักกำหนึ่งนะ แล้วก็ นำไปต้มนะครับ ต้มก็ให้พอมีน้ำออกมาเป็นสีเหมือนน้ำชานะครับจากนั้นก็ดื่มนะครับ ก็จะมีอาการฝาดๆนะ อย่างนั้นแหละครับยานะยายามันก็มี อารมณ์อย่างนี้แหละนะครับแต่ก็อาการดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ แต่บ้านผมเนี่ยก็เวลามีใครคลอดบุตรนะแล้วก็มีอาการอย่างเนี้ยก็ มานำไปไปต้มอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้ผมเห็นมาตลอดนะครับ แล้วก็ยังมีสรรพคุณอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ เมล็ดนะเมล็ดที่ที่สุกแล้วปลิออกมาสีส้มๆนะครับนะ เขาบอกว่าเป็นยาปรับธาตุนะครับ เนื่องจากว่า คนที่มีเขาเรียกอะไรธาตุเบาอ่ะนะครับ คนธาตุเบาอ่ะส่วนมากก็จะมีอาการแบบ ถ่ายเหลวนะ ถ่ายเหลวแต่แต่ไม่ใช่ว่าเกิดจากอาการท้องเสียนะครับคือ คนธาตุเบาเนี่ยจะมีการถ่ายเหลวอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับก็สามารถจะกินเมล็ด นะครับของเจ้า เหมรดอกขาวเนี่ยครับนะได้นะครับ แต่คนที่ธาตุหนัก คนธาตุหนักเนี่ยก็อย่ากินไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะมีการปลูกนะครับเขาเรียกว่าปลูกท้องอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่ธาตุเบานะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับใน playlist ในคลิปต่อไป คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ